สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็ subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงชาวราศีธนูเดือนพฤษภาคม อี พี หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเป็นไพ่ The Hermit เข้ามานะครับ The Hermit จะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาตะเกียงเนี่ยมาส่งเพื่อรอความหวังมาค้นหาคนที่เขารักเขายังจำได้เลยว่ารูปถ่ายเนี่ยคุณอาจจะเลิกกันไปนานแล้วชาวราศีธนูเนี่ยคุณเป็นคนที่รักกับใครก็ตามไม่ว่าจะเลิกกันไปนานแค่ไหนคุณอาจจะเลิกกันไปนานแล้วหรือเพิ่งเลิกลากันก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับไพ่ The Hermit มันคือการรอคอยมันคือความรู้สึกที่ยังคิดถึงความรู้สึกที่ยังเฝ้ารอคุณคงเหมือนกับยังคงแบบกับมันอยู่ในหัวใจอ่ะอยู่ลึกลงไปในหัวใจของเราอยู่ลึกลงไปในความทรงจำเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับมีความทรงจำมีความรู้สึกที่ยังอยู่ในในในลึกสุดหัวใจอยู่นะครับเพียงแค่ The Hermit คือเหมือนกับมองเห็นภาพเลือนรางมองเห็นภาพถ่ายมองเห็นภาพความรู้สึกมองเห็นหนังสือต่างๆนานาที่เราเคยไปค้นหาคำตอบเราเคยคิดถึงใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจเราเคยรอใครมาสักคนหนึ่งนานแสนนานเลยนะคุณอาจจะรักใครมากๆแล้วก็รอใครสักคนหนึ่งนานแสนนานจนรู้สึกว่าเหมือนกับเราเราอยู่ในท่ามกลางพายุเห็นไหมครับเราไปไหนไม่ได้จากความทรงจำอันนี้อยากจะลบเลือนออกไปอยากจะลบเหมือนกับถ้ามีสายน้ำหรือมีอะไรก็ตามที่เราสามารถดื่มมันและลบเลือนมันได้หรือลบเลือนความรู้สึกลบเลือนความทรงจำไม่ได้เนี่ยคงลบเลือนไปแล้วแต่ฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit มันคงบอกว่ามันอาจจะจำมันอาจจะลบเลือนไม่ได้เพราะยังรักยังคิดถึงยังมีความทรงจำเรื่องราวต่างๆมากมายที่เคยมีให้แก่กันหรือมีรูปถ่ายที่เราเคยถ่ายด้วยกัน นะครับยังคงเป็นแบบนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ายังรักยังรอรู้สึกเหมือนกับยังเคยรักกันอยู่เมื่อวานนี้เลยนะครับแต่ไพ่ The Hermit กับอัศวินถือไม้เท้าเข้ามา มันคือความรักความรู้สึกที่ถ้าเกิดใครเลิกกันไปเกินหนึ่งปีผมขอตอบว่าคนรักของคุณเขาคงไม่กลับมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกินหนึ่งปีมีอัศวินถือไม้เท้าเข้ามาเขาคงอาจจะเหมือนกับอัศวินถือไม้เท้าคนคนนึงที่เขาเดินจากคุณไปเนี่ยด้วยอารมณ์คุณอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องอารมณ์หรือเรื่องของการที่เขาอาจจะไปจากคุณโดยที่เขาไม่ได้คิดเลยว่าปัญหาจะเกิดเขาไม่คิดเลยว่าคุณเนี่ยจะเจ็บจะเสียใจจะร้องไห้หรือเฝ้ารอหรือนั่งดูรูปถ่ายเขาอยู่หรือเปล่าหรือคุณอาจจะเหมือนกับไปดูเขาอยู่ไกลๆคิดถึงเขามากแค่ไหนเขาอาจจะไม่สนใจคุณเลยตอนที่เขาเดินจากคุณไป แต่อัศวินถือไม้เท้าไปนี่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขี่ม้าตัวนี้แล้วเขาล้มลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตกลงม้าแล้วม้าตัวนี้พยศอ่ะหรือเขาเจ็บหรือเขามีปัญหาเรื่องความรักหรือเขามีปัญหากับใครหรือมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะรู้แหละครับผมว่า คุณเนี่ยคือคนที่ช่วยเหลือเขาได้เพราะฉะนั้น The Hermit เข้ามากับอัศวินถือไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้คือชาวราศีธนูท่านเนี่ยคนคงจะเหมือนกับคิดถึง เฝ้ารอ นะครับผมอยากจะลบเลือนใครสักคนหนึ่งออกไปแต่ลบเลือนไม่ได้สักทีหนึ่ง นะครับเราเฝ้ารอความทรงจำเฝ้ารอภาพถ่ายเฝ้ารอรูปถ่ายความรู้สึกดีๆสมุดบันทึกต่างๆที่เราผ่านเรื่องราวกันมาตั้งมากมายเราหวังว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ไพ่ The Hermit เขามักกลับมาวันที่เหมือนกับอัศวินถือไม้เท้ากลับมาวันที่เหมือนกับถ้าเกิดเขาไม่เจ็บไม่เสียใจไม่ร้องไห้ไม่มีปัญหาเนี่ยเขาก็ไม่นึกถึงเราเพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าชาวอยู่ท่านผมอยากจะบอกคุณว่าคนรักของคุณเนี่ย ตอนที่คุณคิดถึงตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณเสียใจเนี่ยเขาไม่อยู่กับคุณแต่วันที่คุณ ตอนที่เขาเจ็บวันที่เขาเสียใจวันที่เขาร้องไห้วันที่คุณอยู่ได้ตามปกติเนี่ยเขากลับมานึกถึงคุณเขากลับมาหาเราเพราะฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าใบนี้ว่าเวลาที่เขามาเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เวลาเขาไปเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันคุณอาจจะรู้จักกันจากความรู้สึกที่เป็น The Hermit ทำเรื่องราวต่างๆมามากมากมายเคยรักกันตั้งมากมายแต่เวลาจะเลิกกันไปเลิกกันไปได้อย่างง่ายๆอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Swords หรือว่าไพ่สี่ดาบนะครับเป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับวันนั้นเนี่ยเราเคยยืนอยู่เคียงข้างกันวันนั้นเนี่ยเราเคยยืนอยู่เคียงข้างกันมีคนสองคนคอยปกป้องกันเคยรักเคยดูแลเคยห่วงใยกันเพราะเห็นภาพของป้อมปราการโล่ผู้พิทักษ์การปกป้องการดูแลเพราะฉะนั้น Four of Swords หรือไพ่สี่ดาบใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่าคุณหวังว่าเขาเคยปกป้องเราใครเราครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมีเขาคอยเป็นปราการคอยปกป้องคอยดูแลคอยเป็นห่วงเราแต่วันนี้วันที่เราเจ็บปวดที่เราร้องไห้เนี่ยเขากลับกลายไปอีกคนนึงเขากลับกลายไปอยู่กับอีกคนนึงอย่างมีความสุขเขากลับยิ้มได้กลับหัวเราะได้กลับไม่ได้ปกป้องเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านไปเปลวเทียนที่มันไหว นะครับสายน้ำที่พัดผ่านไปนะครับพระจันทร์ที่ขึ้นตอนกลางคืนแล้วความเหงาความเดียวดายสายลมที่มันพัดผ่านมันทำให้รู้สึกเหมือนกับเราเฝ้ารอคนที่จะปกป้องเราเนี่ยกลับคืนมาเหมือนดังเดิม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเหมือนกับ The Hermit อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็สี่ดาบทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้บอกว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยคงเป็นเหมือนกับคนที่เป็นเหยื่อรักเรารักเขาสุดหัวใจเราอยากจะลบเลือนความรักครั้งนี้ถ้าเราลบเลือนเขาได้เนี่ยคงลบเลือนไปแล้วอยากจะลงไปในแม่น้ำที่ดื่มแล้วเนี่ยหรือพออยู่แม่น้ำนั้นแล้วเนี่ยเราจะลบเลือนความทรงจำที่เจ็บปวดลบเลือนความทุกข์ใจลบเลือนทุกสิ่งทุกอย่างไปซะปล่อยวางทุกอย่างไปซะจากภาพความทรงจำที่มันฝังใจมานานนั่นเอง ทั้งที่เขาอยู่ได้แล้วทั้งที่เขาไม่ได้แคร์เราแล้วเรายังเจ็บปวดกับเรื่องเดิมๆอยู่เพราะคงเป็น The Hermit รักเขามากจะส่งข้อความยังมีภาพความทรงจำยังใช้หัวใจในการรักใช้สมองในการจดจำนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยทุกอย่างในตอนนี้ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่สี่ถ้วยหรือ Four of Cups ไปนี่บอกเป็นภาพของผู้ชายคนที่เขามาหาคุณ จับคุณลุกขึ้นยืนอยากจะมาขอคุณแต่งงานอยากจะกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่งใครหลายคนอาจจะแต่งงานกันแล้วหรือมีครอบครัวกันแล้ว หรือเหมือนกับเคยพูดเรื่องการแต่งงานกันไว้หรือวางแผนการสร้างอนาคตร่วมกันเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยไปดีกว่าเขาอาจจะเคยทิ้งคุณไปแต่วันที่เขากลับมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายปฏิเสธเขาก็ได้เพราะวันหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเคยขอร้องเขาไม่ให้เขาไปจากคุณครั้งหนึ่งเขาเคยปกป้องคุณครั้งหนึ่งเป็นไพ่สี่ดาบ The Hermit ได้อัศวินถือไม้เท้า ครั้งหนึ่งเราเคยกอดกันครั้งหนึ่งเราเคยมีกันและกันเป็นปราการเป็นบ้านหลังหนึ่งที่แข็งเข้มแข็งเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักที่อบอุ่นเป็นความรักที่ดีงามคุณสองคนเคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเคยสร้างเรื่องราวเคยเดินทางเคยกินข้าวคุณยังคงทำภาพของกันและกันได้อยู่คุณยังคงเห็นภาพเขาตั้งอยู่บนโต๊ะเรายังคงมีรูปถ่ายที่ถ่ายกันเคยไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแล้วมีรูปถ่ายของกันและกัน ตั้งมากมายหรือมีภาพความทรงจำที่อยู่ในหัวว่าเราไปเที่ยวกันมาหรือภาพความทรงจำสมุดบันทึกเรื่องราวข้อความที่เราส่งหากันน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่วันนั้นเนี่ยคุณอาจจะเคยขอร้องเขาคุณเคยอาจจะดิ้นรนจนแทบจะเหมือนกับอยากให้เขาอยู่กับเราอยากให้เขารักเราแต่ไพ่วันนี้ สี่ถ้วยหรือ Four of Cups เขากลับมาในวันที่เหมือนกับเราอาจจะเป็นฝ่ายปฏิเสธเขาก็ได้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับวันที่เขาทอดทิ้งเราไปเนี่ยทำไมเขาถึงไม่คิดดีๆเพราะฉะนั้น Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยเป็นยุคชาวราศีธนูเองหลายท่านเนี่ยคุณอาจรู้สึกเหมือนกับเราเคยรักเขาเราเคยเป็นครอบครัวกับเขาแต่ถ้าเกิดเขากลับมาในวันที่มัน The Hermit กับสี่ดาบโอเคทำนายดวงชะตากันเลย ถ้าเขาเลิกคุณไปเกินหนึ่งปี นะครับเขาคุณคงจะไม่เอาเขาแล้วแหละสำหรับชาวราศีธนูหลายท่านเลยต่อให้เขาจะกลับมาแต่ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาว่าสี่ดาบเพิ่งเลิกกันไปไม่เกินสี่เดือนก็ขอตอบว่าสี่ถ้วยเขาจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณหรือกลับมาเพราะอัศวินถือไม้เท้า กลับมาเพราะคิดว่าเขายังกลับมาทำเหมือนเดิมได้กลับมาทักทายกลับมาคุยกับคุณได้แต่สิ่งถือไม้เท้าเป็นที่ผมขอทำนายไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเพียงแค่การกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยเรื่องของปัญหาหรือกลับมาหาเรื่องหรือกลับมาคุยกันหรือกลับมาทำอะไรอีกเหมือนเดิม ขอบคุณที่เธอไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นสี่ดาบสี่ถ้วยและอัศวินถือไม้เท้าเข้ามา ชาวราศีธนูหลายท่านคงคงรู้สึกเหมือนกับขอบคุณนะที่เธอกลับมาเหมือน อี พี แรกที่ผมดูให้แต่ขอบคุณเช่นกันที่เธอไม่เปลี่ยนทุกอย่างหมุนเวียนไปทุกอย่างผ่านไปแต่เธอไม่เคยเปลี่ยนเธอยังเป็นคนเดิมที่ทำร้ายฉันเธอยังเป็นคนเดิมที่เคยทิ้งฉันไป เธอยังเป็นคนเดิมที่มีปัญหาถึงคิดถึงฉันเธอยังเป็นคนเดิมที่เวลามีอะไรที่มีปัญหาหรือเจ็บปวดหรือเสียใจหรือไปไม่รอดเนี่ยหรือล้มลงเนี่ยก็จะคิดถึงเราแต่วันที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยทำไมเขาเป็นเหมือนกับไพ่เก้าถ้วย ทำไมถึงไม่ยอมคิดดีๆทำไมถึงไม่เคยแคร์กันเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยหรือ Nine of Cups เป็นที่บอกว่าเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่คุณเชื่อมั่นในความรักตลอด ชาวราศีธนูท่านคุณเหมือนกับไพ่เก้าถ้วย คุณมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามคุณมองความรักว่าเราเชื่อใจเขาตอนที่เขากอดเราเราคิดว่าเขารักเราตอนที่เขาจับมือเราคิดว่าเราเราเชื่อมั่นในกันและกันตอนที่เขาบอกว่ารักเราเราเชื่อนะว่าเขารักเราจริงๆตอนที่เขาแต่งงานกับเราหรือวางแผนสร้างครอบครัวเราก็เชื่อใจเขาแต่ไพ่เก้าถ้วยใบนี้ว่าคุณเหมือนกับคนที่โดนเขากอด โดนเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเราเลยทำให้เราเนี่ยไว้ใจคนที่เรารักแต่สุดท้ายเนี่ยเขากลับใส่หน้ากากแล้วล้อเล่นกับความรักของเราอะ เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่าคุณเชื่อมั่นในความรักตลอดเชื่อมั่นในความรักของกันและกันแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำร้ายเราไม่คิดเลยว่าจะไม่แคร์กันไม่คิดเลยว่าจะเลิกกันไปง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามทำนายดวงชะตาให้เลิกกันไปไม่เกินสี่เดือนเขาจะกลับมาคุยกับคุณกลับมาติดต่อเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยครับเพราะมันยังคงมีความสุขเขายังอยากจะกอดคุณอยู่เขายังเห็นถ้วยมากมายของคุณเนี่ยเห็นความรู้สึกของคุณมีค่าเห็นคุณทำสิ่งดีต่างๆให้เขาอยู่เขาถึงกลับมาหาคุณแต่เกิดใครเลิกไปเกินสี่เดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยผมขอทำนายเลยนะกันว่ายังไม่กลับมาครับเพราะอาจจะเหมือนกับเก้าถ้วย กับไพ่ขึ้นมาว่าอะไรสี่ดาบ เขาอาจจะยังมีคนรักคนใหม่เขาอาจจะเหมือนกับไปกอดคนอื่นอยู่เขาอาจจะเหมือนกับยังไม่เจ็บปวดยังไม่เสียใจเขาอาจจะเป็นเหมือนกับอัศวินถือไม้เท้าเพิ่งเลิกลาไปเพิ่งเริ่มต้นใหม่กับใครไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีความสุขกับคนอื่นเราไม่ควรจะรออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเลิกกันไปเกินสี่เดือนถึงหนึ่งปีนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า The Strength เข้ามานะครับเป็นภาพของผู้ชายคนนี้เขาพยายามดึงรูปปั้นพยายามดึงใครสักคนหนึ่งกลับคืนมา ชาวราศีธนูท่านคุณบอกเลยว่าคุณอาจจะเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาหรือเคยพยายามขอร้องหรือเคยพยายามอดทนให้ตัวเองเนี่ยเข้มแข็งเพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้ว่าเราเคยพยายามดึงใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาแล้วเราเคยพยายามขอร้องเขาแล้วแต่เคยดึงแล้วสุดท้ายเราก็เจ็บมือสุดท้ายเราก็เหนื่อยเพราะมันได้แค่รูปปั้นมันได้แค่ร่างกายอ่ะหัวใจเขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้เพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่าถ้าเกิดใครก็ตามสี่ดาบ ถูกใครทิ้งไปถูกใครล้อเล่นความรู้สึกแล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการเขาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเลิกไปเกินสี่เดือนแล้วหรือเพิ่งเลิกลาหรือเพิ่งหยุดพักกันไปหรือมีปัญหากันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้มแข็งขึ้นแล้วเนี่ยไพ่ The Strength ใบนี้ว่าเราเริ่มเข้มแข็งขึ้นเราจะเข้มแข็งขึ้นครับผมขอตอบคุณผมอยากจะบอกคุณเลยนะความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นถ้าเขาเคยทิ้งเราไปเราเคยต่อสู้แล้วเราเคยฉุดรั้งแล้วเราเคยพยายามอดทนแล้วเราเคยทำดีที่สุดในทุกๆความสัมพันธ์แล้ว เราเคยดึงรั้งเขาแล้วเราเคยพยายามเต็มที่แล้วเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยเขาไปหาคนที่เขาคิดว่า เขารักใช่ไหมครับสุดท้ายเราก็ต้องปล่อยไปเขาไปหาเป็นไพ่สีดาบ หาคนที่เขาพึ่งได้ปกป้องได้ใช่ไหมครับพอเขาไปแล้วอะสุดท้ายไพ่สี่ถ้วยเข้ามากับไพ่ The Strength เราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราต้องเข้มแข็งขึ้นเราต้องกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณจะเข้มแข็งขึ้นครับเพราะฉะนั้นเกิดใครทิ้งคุณไปเดินจากคุณไปหรือเลิกกับคุณไปหาคนใหม่ วันนี้ถ้าเขาไม่เคยเลิกกับคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่เข้มแข็งแบบนี้ก็ได้นะเพราะเราเหมือนกับคนที่ทำดีที่สุดแล้วเราเหมือนกับคนที่ทำเต็มที่ในทุกๆความสัมพันธ์แล้วอะสุดท้ายเราไม่เหลืออะไรนอกจากการที่ทำจนหมดหัวใจทำจนเหมือนกับสี่ดาบ ทำจนเหมือนกับหมดแรงทำจนเหมือนกับเราพอแล้วทำจนเหมือนกับเราอยากจะหยุดพักกับความรู้สึกแบบนี้เราทำจนเหมือนกับอยากจะหยุดพักจากปัญหาความรักครั้งนี้แล้วนั่นเอง ก็มาดูกันดีกว่าว่าไพ่จะเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วยนี่คือการทำนายดวงชะตาเรื่องของอนาคต ของชาวราศีทุกท่านคือไพ่แปดถ้วยเข้ามาคุณอาจจะเห็นใครสักคนเดินจากคุณไปแต่ไพ่แปดถ้วยใบนี้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับยืนอยู่ตรงนี้แค่เหมือนกับเห็นไหมครับว่าใบหน้าของเขาเนี่ยถ้าเขามีความสุขเนี่ยเขาคงคิดไม่ได้หรอกแต่ไพ่แปดถ้วยใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่ามันคือการปล่อยวางบางทีถ้าเกิดคนรักของคุณเขามีความสุขคนรักของคุณเขาเจอคนที่เขารักมากกว่าไปมีความสุขกับคนอื่นหรือเจออะไรที่เขาเป็นความสุขของเขาเนี่ยเมื่อความสุขวันนี้เป็นไพ่ The Strength เข้ามา ถ้าคุณดึงคนคนนี้กลับคืนมาหรือว่าคุณรักเขา แล้วคุณดึงเขากลับคืนมาเนี่ยและเกิดคุณไม่ใช่ความสุขของเขาเนี่ยไพ่แปดถ้วยบอกว่าให้เขาไปหาความสุขของเขาดีกว่าให้เขาไปหาคนที่เขาคิดว่าพึ่งได้ไปหาคนที่เขารักดีกว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเจ็บเสียใจอย่างน้อยมันก็ทำให้เพื่อคนที่คุณรักอย่างน้อยเราก็ควรจะดีใจกับคนที่เรารัก นะครับที่เขาเนี่ยมีความสุขกับคนที่เขาเลือกกับไปคนที่เหมือนกับเขาไปหาความสุขของเขานั่นเองแม้ว่าเราต้องเจ็บปวดแม้ว่าเราต้องเป็นกระ The Strength เจ็บปวดเสียใจเจ็บมือเจ็บทั้งร่างกาย นะครับแต่มันทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นการทำนายดวงชะตาของอนาคตคือไพ่ขึ้นมาว่า Tower นะครับไพ่ Tower ใบนี้คือภาพของปราสาทหลังหนึ่งที่ถูกฟ้าผ่าแล้วมันพังลงไปคุณอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันแต่ไพ่แปดถ้วยสี่ดาบ The Strength ถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกินสี่เดือนนะครับเราอาจจะพยายามดึงเขาไว้เราอาจจะพยายามทำทุกเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเราอาจจะเหมือนกับไพ่สี่ดาบ เราเคยปกป้องความสัมพันธ์ของกันและกันแต่ไพ่ Tower ใบนี้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำลายมันแต่คุณยังเลือกที่จะปกป้องมันได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าถ้าคุณอยากจะไปปกป้องความรักของคุณถ้าคุณอยากจะตามรักของคุณกลับคืนมาถ้าคุณอยากจะไปรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เราเองอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ The Strength เข้ามาพยายามเต็มที่อีกครั้งดีไหมพยายามทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งดีหรือเปล่าในการฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการให้การทำนายดวงชะตาอนาคตว่าถ้าหากเราไม่เคยพยายามอดทน หรือถ้าเกิดเราไม่เคยอดทนเราใช้อารมณ์หรือว่าถ้าเกิดเราไม่เคยพยายามทำอะไรเลยนะครับหรือไม่พยายามเต็มที่เนี่ยวันนี้เราอาจจะลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถือว่ามาดูดวงครั้งนี้เป็นการแนะนำนะกันนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ การทำนายดวงชะตาของอนาคตนะครับผมไพ่สี่ดาบไปขอโทษครับไพ่สี่เหรียญเมื่อคุณแข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณเติบโตขึ้นเมื่อคุณเริ่มอดทนมากขึ้นไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกว่ามีคนมากมายที่เขาต้องการคุยกับคุณมีคนมากมายที่เข้ามาสนใจคุณเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณต้องเลือกถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยต้องเลือกระหว่างคนใหม่กับคุณถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยชาวราศีธนูท่านเนี่ยบอกคนรักของคุณไปเลยว่าไม่ต้องมาเลือกฉันหรอกเพราะคุณไม่ใช่ตัวเลือก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นความรักเราเป็นแฟนกันเราเป็นคนรักกันเราต้องเป็นตัวเลือกเนี่ยเราอย่าเลือกกันเลยดีกว่าเราอย่ามาเลือกฉันเลยดีกว่าเธออย่ามาเลือกฉันเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยกับไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่าการเริ่มต้นใหม่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นฝ่ายถูกเลือกแล้วว่าเราจะเลือกคนใหม่เข้ามาเราเริ่มมีคนเข้ามาใส่ใจเข้ามาดูแลเราแต่เราเป็นเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยกับไพ่สี่เหรียญเราเริ่มคิดมากขึ้นในเรื่องของความรักเราเริ่มเหมือนกับค่อยๆเปิดใจค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาและเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวอยู่ท่านว่าในอนาคตเนี่ยความรักที่คุณสูญเสียไปความรักที่คุณเจ็บปวดความรักที่คุณเหนื่อยกับมันเนี่ยคุณจะกลายเป็นฝ่ายเลือกแล้วว่าเราจะเอาความรักที่ดีๆเข้ามามีความรักดีๆดีกว่ามีคนที่สนใจเรามีคนที่เหมือนกับมองเราแล้วเหมือนกับเห็นคุณค่าในตัวเรามีคนที่ให้คุณเนี่ยเลือกมากมายเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกว่า หัวใจคุณเนี่ยมีค่านะความรักของคุณเนี่ยมีค่านะแต่ควรจะเลือกคนที่เขาต้องการมันแต่ควรจะเลือกคนที่เขาอยากจะได้มันและเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เลือกไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกเลือกนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่เอาละเป็นไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่เอาละอยู่นู่น เป็นไพ่ The World เข้ามานะครับไพ่ The World ในที่นี้คือไพ่ของความรักของชาวราศีธนูท่านคือบทสรุปความรักของคุณว่า The World คือการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับว่าคนรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดเขาเพิ่งเลิกกันไปไม่เกินสี่เดือนแน่นอนเขาจะมีโอกาสกลับคืนมาหาคุณกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะแม่ก็คงเป็นโลกใบเดิมที่ยังเหมือนกับ ลูก ครอบครัว การแต่งงาน การสร้างอนาคต การวางแผนอนาคตร่วมกัน เขาถึงกลับมาหาคุณ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละจะเอาหรือไม่เอา เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยกับไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญ แล้วก็ The World คนรักเก่าจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุย แต่อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ จะคุยกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า จะให้โอกาสกันอีกครั้งนึงหรือเปล่า จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือเปล่า หรือเราจะเหมือนกับเจ็บแล้วพอนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่นี้ก็เหมือนกันสำหรับคนที่ตัดสินใจจะพอหรือเลิกกันไปเกินสี่เดือนในหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเราเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่สี่เหรียญ The World ผมบอกเลยว่าถ้าโลกใบนี้มันมากพอ มันยิ่งใหญ่มากพอ มันคือความรักจริงๆ มันคือความสุขจริงๆเนี่ย ผมขอตอบว่าเขาก็จะกลับมา แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ เราก็ควรจะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง เราควรจะมองหาโลกใบใหม่ ที่คนที่เหมือนกับอยากจะแบกโลกไปกับคุณ อยากจะเข้ามาดูแล อยากจะมีความสุขด้วยกันและกัน อยากจะสร้างอนาคตด้วยกันจริงๆ มองเห็นเราเป็นความสุขจริงๆ มองเห็นคุณค่าในความรักของกันและกันจริงๆ และเวลาที่เราเจ็บปวด เวลาที่เราร้องไห้ เวลาเราที่เราเสียใจเนี่ย เขาต้องเหมือนกับคนที่แบกโลกไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมอยากจะบอกชาวราศีธนูท่านว่า วันที่คุณมีน้ำตา วันที่คุณเสียใจเนี่ย เขาไปอยู่กับใคร ถ้าคนรักของคุณจริงๆเนี่ย เขาต้องมาแคร์คุณ เขาต้องมาอยู่กับคุณนะ ไม่ใช่ทิ้งคุณไป ไม่ใช่มีความสุข นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะกลับมา ถ้าเขาทำแบบเดิม ผมแนะนำว่าควรจะบอกเขาว่าอย่าเป็นคนดีนาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับ ไพ่ Oracle ที่ผมแนะนำชาวราศีธนูท่านว่า Draw the Golden Hair นะครับผม ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าคุณเนี่ยมีคุณผมสีทองที่สวยงาม แต่ว่าหน้าตาคุณอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนที่เหมือนกับขุ่นหมอง สงครามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเราอย่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมันเจ็บปวดหรือโกรธหรือโมโห หรือเกลียดชังหรือทำให้ตัวเองไม่มีคุณค่าเลย ผมคุณก็สวยหน้าตาคุณก็ดี ทุกอย่างคุณมีคุณค่าหมด หัวใจของคุณก็มีคุณค่าอย่างผมบอกไป หัวใจของคุณมีไพ่สี่เหรียญเข้ามา มีคนมากมายที่เห็นคุณค่าของความรักของคุณ เพียงแต่คุณเนี่ยเอาไปให้ที่ถูกทางนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีผมที่สวยงาม คุณมีร่างกายที่สวยงาม คุณมีการงาน การเงิน มีชีวิตที่สวยงาม มีชีวิตที่มีความสุข แต่อย่าให้ใครเนี่ยทำให้มันขุ่นหมอง อย่าให้ใครทำให้คุณเนี่ยมันลดคุณค่าของตัวเองลงไป อย่าให้ใครทำกับคุณเหมือนกับคุณไม่มีค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ ถ้าเกิดเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เธออย่ามาเลือกฉันเลย อย่าเป็นตัวเลือกดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างคลิปนี้เช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ